รากก็ยาว
ต้อง เป็นคนใจเย็นนะคะทำนะ
ครับครับต้องใจเย็นบอกตอนทำงานต้องใจเย็นแต่คุณไม่ต้องเป็นคนใจเย็น
ค่ะ
เออ ถ้าเรียนธรรมะมากเดี๋ยวพี่พี่ศักดิ์จะว่าเอา
ดีอาจารย์แหมของดี
นะ ก็คือทำ ทำตามสถานการณ์ ภาษาพระบอกอย่ายึดมั่นถือมั่น มุมนี้เราก็จะเป็นมุมเก็บขยะ บนถุงพลาสติกนะ ไม่ได้ไม่ได้ไปข้างนอกข้างนอกฐานนะ
อืม
เราก็จะขยะไปทิ้งอะไรที่ไม่ใช้เราก็จะดันไปทางโน้น โอ้นี่ต้นใหญ่แล้วเนี่ยงานเยอะดิ อ้าว สำหรับใครที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันมืดไปจะเอา ไฟฉายมือถือวางข้างบนก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ อันนี้เอาออกไปก่อน นั้นเราต้องเราจะใช้ปลายมีดเนี่ยสำรวจก่อนว่าลำต้นอยู่ตรงไหน เพราะเราจะต้องตัดไม่ให้โดนลำต้น
นี่คือการตัดรากใช่ไหมอาจารย์
ครับเฉือน
เฉือนเฉือน
เฉือน
การเฉือนนะนะใช้คำว่าตัดแหละแต่เฉือน สมมติตรงนี้เราก็ต้องดูว่าต้นอยู่โคนต้นอยู่ตรงไหนจะได้ไม่ตัดต้น จะได้ตัดเฉพาะรากออกไป ตัดขวางได้เลย
อืม
ถ้าตัดตัดขวางต้องเสี่ยงนะครับถ้าตัดผิดมันก็เอาโคนเอาลำต้นออกไปด้วย
เอาลำต้นไปด้วย
ใช่ไหมครับนั่นก็จะตัดออกไปอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพยายามที่จะ ที่เราจะทำเนี่ยจะทำในระยะที่เพิ่มปริมาณเนาะที่เมื่อกี้เมื่อเช้าบอกแล้วว่าอาหารเราจะมี บี เอ ใช่ไหมครับสองเพิ่มปริมาณในช่วงเพิ่มปริมาณ เราจะไม่ต้องการราก เราไม่ต้องการใบ
งั้นใบตัดทิ้งได้เลยนะ
ครับเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือค่อยๆเอาใบออกให้ดีที่สุดใบล่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ สันมีดเนี่ย ดึงเอาไว้แล้วก็ลากต้นออกเพื่อจะเป็นการ ดึงให้มันออกมาให้มากที่สุด นะ
อืมรูด
มาจับจับจับไว้แล้วผมผมจับอย่างนี้จับโดยใช้สันมีดเอียงๆดึงให้มันอยู่กับที่แล้วก็เอาประคีบดึงต้นออก
ครับ อืม
ดึงนี่มันจะเสี่ยงไหมอาจารย์เสี่ยงต้นขาดไหม
ไม่เสี่ยงฮะ ไม่ครับ เพราะว่าเฉพาะใบล่างๆเราต้องรู้ว่าใบล่างใบล่างมันก็เหมือนต้นไม้ทั่วไปอ่ะมัน
หลุดง่าย
กาบใบมันไม่ได้หุ้มต้น แน่นมากละ นะ ใบบนเราก็จะใช้วิธีตัด ก็อีกใบนึงก็ได้ลองดู นะมันก็จะหลุดไปถึงกาบใบเลยเห็นกาบใบใช่ไหมฮะ
อืม
อืม พอถ้าเราสามารถเอากาบใบออกได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะแปลว่าเพราะปกติกาบใบมันจะหุ้มตาอยู่ ถูกไหม
อืม
คือทั่วๆไปกาบใบมันจะหุ้มตาอยู่ถ้าเราเปิดออกได้มาก ตามันก็จะสัมผัสกับอาหารตอนที่เราจิ้ม เมื่อตาสัมผัสอาหารมันก็จะโดนฮอร์โมนเมื่อโดนฮอร์โมนมันก็จะแตก เป็นยอดใหม่ได้เร็ว
อ๋อครับ
แต่ถ้าเดี๋ยวใบบนๆเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราจะตัดเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือกาบหุ้มอยู่ ก็ต้องรอว่ากาบนั้นให้มันเหี่ยวไปเอง พอพอมันมีใบมันก็จะเหี่ยวอยู่แล้วล่ะแต่มันต้องใช้เวลาพอมันเหี่ยวแล้วตาตาตรงนั้นที่มันหุ้มอยู่มันถึงจะสัมผัสกับอาหารก็จะใช้เวลานานกว่า โอ้ วุ้นเยอะอ่ะมีต้นมันไม่มีนะ เรื่องของใบนะครับมันก็จะสำคัญโดยเฉพาะยิ่งถ้าถ้าเราใช้ถ้วยเตี้ยแบบนี้ เพราะว่าถ้าใบมันมีเนี่ยใบมันจะยาวขึ้นมาแล้วมันมาสัมผัสกับฝา
ฝา
แล้วมันก็จะเอามาคายน้ำไว้ที่ฝา ฝาก็จะชื้นเชื้อก็จะมา
อืม
อืม
ดังนั้นลักษณะรูปลักษณ์ของภาชนะจึงสำคัญสัมพันธ์ไม่ใช่สำคัญสัมพันธ์กับลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นไม้ คือไม้บางอย่างที่มันไม่ได้ยืดขึ้นมาก็เอาถ้วยเตี้ยได้ ถ้ามันยืดขึ้นมาก็เอาถ้วยต้องเอาถ้วยสูง ดูสองก็คือต้องการให้ตาได้มีโอกาสสัมผัสกับอาหาร เพื่อจะได้แตกเป็นยอดใหม่ให้เร็วๆ
อืมใจ สายใจเลย
เอารากทิ้งไป เอาวุ้นทิ้งไป
ครับ เอาวุ้นและรากเป็นขยะไปตรงนู้นแล้ว
แต่ถ้าสมมติว่าเราพอใจเราไม่ขยายแล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ให้มันเร่งรากใช่ไหมอาจารย์
อ่า ก็ไปใส่เรื่องรากถ้ามันไม่มีรากเนาะแต่กรณีนี้มันก็มีรากมันในกรณีนี้ที่เราทำมันเป็นระยะที่เขาจะขายให้ไปปลูก แล้วเนี่ยกรณีนี้ใบนี้ ใบนี้มันจะสด ลอกไม่ได้หรอกต้นมันก็จะเล็กแล้วใกล้ยอดก็จะตัดให้ชิดลำต้น เพื่อที่จะรอ รอให้ใบนี้ไอ้กาบนี้ค่อยๆเหี่ยว อืม ในกรณีนี้ต้นไม้มัน ไม่ได้สูงมากก็ไม่มีปัญหาก็จิ้ม ไม่ต้องผ่าแบ่งละ เดี๋ยวผมจะเอากาบนี้ออกนิดนึง ตัดออกกัน ถ้ามีความรู้สึกว่าอ๋อ ถ้วยเราเตี้ย ก็ไม่ได้ผิดอะไร ถ้าเราจะตัดใบออกอีก นี่เห็นเป็นใบเริ่มม้วนตั้งแต่ตรงนี้ แผ่นใบเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะฮะโคนแผ่นใบ ไปถึงปลายตัดออกไปครึ่งก็ได้ อืม นะครับ เรียบร้อย โอเค พอเรียบร้อยเสร็จ สิ่งที่ต้องทำก็คือ หมุนยอดไปด้านขวา เพราะเดี๋ยวเวลาเราจับเราต้องจับที่ยอด หมุนยอดไปด้านขวา นะครับ ถ้าเราทำหลายหลายต้นเราก็ต้องเรียงไว้เลยนะครับ
อ๋อครับ
คล้ายๆกับไอ้เรียงถ้วยเมื่อกี้เนี้ย เพื่อให้เราสามารถทำงานได้ว่าโอเค เป็นแถวไปจากจากจากขวาไปซ้ายจากนอกไปในอะไรเงี้ยนะ
หยิบที่อ่ะ
อืม แล้วเราผมก็จะพอเสร็จแล้วผมก็จะบอกว่าวางมีด ท่านก็เอามีดวางลงไป นะครับ แล้วก็บอกว่าดันเขียงก็คือเอาเขียงกลับเข้าไปให้อยู่ใกล้ กับก้นถ้วย เอ้ยก้นกล่องมากที่สุด แล้วผมก็จะบอกว่าเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือก็แปลว่าของที่อยู่มือหนึ่งจะต้องย้ายไปอยู่อีกมือหนึ่ง นี่คือเปลี่ยนมือ แล้วผมก็บอกว่าเปิดฝา เปิดฝาก็คือไปหยิบถ้วยมา เวลาหยิบถ้วยให้หยิบด้วยนิ้วชี้และนิ้วโป้ง เท่านั้น
อืม
นะครับ หยิบถ้วยมาวางใกล้ๆกับถาด นะฮะ วางห่างแค่ไหนอยู่ใกล้หน่อยดี ก็คืออย่างน้อยน้อยที่สุดห่างในระดับที่เมื่อพลิกพลิกมือแล้ว
ไม่ชนขอบ
มือไม่ชน ข้างข้างซ้าย เสร็จแล้วก็เอามาเปิดด้วยมือเดียว
อืมอืม
ท่านจะเปิดด้วยวิธีเหมือนเปิดเปิดเปิดอะไรนะเปิดเป๊ปซี่ ก็คืองัดอย่างนี้ด้วยนิ้ว ชี้และนิ้วกลางก็ได้
อืม
นี่ก็ขึ้นแล้วเห็นไหม
อืม
เห็นไหม ครับของผมไม่ไม่เสียไม่เป็นไรบางคนก็ใช้นิ้วโป้งเปิด ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่สะดวกไม่จำกัดแล้วก็ใช้ นิ้วชี้ และนิ้วโป้ง จับแล้วก็พลิก ดันไปไว้โน่นเปิดฝาก็ไปไว้ข้างในสุด เพราะนั่นสะอาดสุดถูกไหมอืมแล้วก็มาจับที่ก้นถ้วยเอานิ้วมาที่พื้นเลยไล่มาที่พื้นสองนิ้วเหมือนเดิม ใช้นิ้วชี้กับนิ้วนิ้วโป้งอย่างเดียวนะตัวที่ใช้นิ้วกลางเนี่ยเป็นช่วยตัวช่วยจะเห็นที่ผมจับช่วยอยู่เนาะเพื่อพลิกให้มันอยู่ใน position เอียง เพื่อที่จะจิ้มจิ้มลงไปในวุ้นได้โดยตรงจากนั้นก็มือซ้ายก็จะจับต้นไม้
จับส่วนยอดใช่ไหม
นะ ครับ จากครึ่งยอดอะนะฮะโดยที่ ให้ปะคีบอยู่ในแนวนอนมากที่สุด ทำไมอยู่ในแนวนอนมากที่สุดถ้าอยู่ในแนวนอนเนี่ย
ป้องกัน
ต้นกับปะคีบมันจะอยู่เป็นเส้นตรงเดียวกัน อย่างเงี้ย ผมจับปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นตรงนะการจิ้มมันทิ่มลง
อืม
อ่า
ไปอะพี่ทิ่มง่าย ถ้าพี่ไปอย่างนี้นะ เอาละชีวิต
เดี๋ยวล้ม
ท่ามันไม่ใช่ท่ามันไม่ใช่ท่าพิสดารมันปกมันมันท่ายากพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวล้ม
<laughs> อ่าสมัยใหม่เขาเรียกท่ายากเราเอาท่าง่าย นะครับนั้นก็ต้อง เล็กๆน้อยๆเนาะมันไม่ได้พูดหรอกแล้วก็จิ้มลงไปนี่ผมพลิกมาให้เห็นด้านหน้าเฉยๆนะจริงๆก็อย่างนี้ก็รู้แล้วล่ะ
เนี่ย
อ่ากรณีนี้อาหารก็ลึกพอถ้าอาหารลึกไม่พอเพราะถ้วยนี้จะสังเกตว่าก้นมันสูงเห็นไหมตรงวงกลมเนี้ย
ครับ
เราแล้วต้นมันลึกถ้าต้นมันใหญ่ เราพยายามปักลึกที่สุดเพราะฉะนั้นเราอาจจะปักข้างๆก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกติกาว่าต้นเดียวจะต้องปักตรงกลางเสมอไป
นะ เฉียงเฉียงได้ไหม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยปักมันต้องเฉียงอยู่แล้วพี่ เฉียงที่สุดแล้วก็อย่างเงี้ยแทนที่ผมจะเฉียงให้ต้นชี้ขึ้นมาข้างบนผมอาจจะเฉียงให้ให้ยอดออกไปข้างๆ
ครับ
เพราะถ้ายอดออกขึ้นมาข้างบนแปลว่าอะไรแปลว่าใบมันจะชนฝาได้เร็ว
ชน
เราก็เบี้ยวมันนิดนึงเออแล้วก็จิ้มไปอย่างเงี้ย ถ้าต้นมันเล็ก เราอาจจะจิ้มพออยู่ แล้วเราก็ ดันหัวลงไปก็ได้แต่นี้ต้นมันใหญ่ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก คอนเซปต์คือ ปลายประคีบอย่าให้โดนอาหาร
อืม
อืม
โอ้โหลืมแล้วเนี่ย
นะครับ
ใช่
ลืมไปเลย
นะนี่นี่ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะนั้นจากนั้นผมก็จะบอกวางประคีบ นะเอาประคีบไปวางพลิกกลับมานะเวลาเราจับจับท่านี้นะเวลาวางวางอย่างนี้นะ วางประคีบเพราะไม่งั้นมันไม่ลงในแอลกอฮอล์เพราะมันต้องแช่แอลกอฮอล์สองนาทีไง
นะ
เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมือผมก็บอกเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือก็เหมือนเดิมของอยู่มือนึงย้ายไปอีกมือนึง นะแล้วก็บอกปิดฝา ที่จะปิดอย่างนี้ก็ได้จะจับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับอย่างนี้ก็ได้
แต่ต้องสองนิ้วอยู่เหมือนเดิม
แต่สองนิ้ว เหมือนเดิม เพราะอะไรทั้งสองนิ้วนี้ ถ้าพี่ ไปใช้ นิ้วกลางซึ่งถนัดกว่า
นิ้วชี้อยู่ข้างบน
นิ้วชี้จะอยู่ข้างบน อ่าชี้มีปัญหา
แล้วก็คอน
นะนั้นผมก็จะใช้อย่างเงี้ยงะผมไม่ได้พลิกจับอย่างเงี้ยนะผมก็จะจับมาอย่างเงี้ย นะครับเสร็จแล้วผมก็จะใช้นิ้วกลางหมุนมัน เพราะมันมาด้วยมุมที่ไม่ดีไงมันมาอย่างนี้มุมมันปิดยากใช่ไหมให้หมุนมันอ่าให้ position ได้ได้แล้วก็จะต้องให้ขอบถ้วยลงกับร่องฝาฝาเป็นร่องรอบใช่ไหมครับ ถ้าลงกับร่องฝา อย่าให้ อันนี้เขาไม่เอานะอย่าไปประมาณ จิ้มมันเป็นอย่างนี้ เพราะเราก็ไม่ชัวร์ฝาเมื่อกี้นี้มือเราไปโดนมั้งเปล่า นั้นถ้ามันโดนก็ให้มันอยู่ข้างนอกนี้เข้าร่องฟืด แล้วก็วางที่พื้นพอมันเข้าร่องพอสมควรวางที่พื้นแล้วก็กดที่พื้นอย่าไปกดกลางอากาศนะอย่าไปเชี่ยวมากกดกลางอากาศเดี๋ยวมันหล่น เออเพราะมันไม่ได้ปิดง่ายเดี๋ยวมันดิ้นอืม ก็ปุ๊บกระจกก็ออกโอเค ใครจะเป็นคนแรกที่จะเข้าไปแสดงฝีมือ
ขอเชิญ
เชิญ
เชิญเจ้าของที่
โหรู้สึกรู้สึกจะเชิญมีแต่เชิญเชิญเชิญ
เชิญก็มีแต่คนเชิญ
ขอเชิญผู้มีประสบ
เออมีแต่คนเชิญ